สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรง ยอดนิยม ทรงเลคัตครับ hair style ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับมาจากที่ไหนครับพี่
นครนายกค่ะ
มาจากนครนายกนะมาตอนเย็นด้วยทุ่มหนึ่ง วันนี้วันที่11ใช่ไหมพี่11 ธันวา 67นะ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ทรงอะไรนะ
อะไรนะเสยทุยกลางใช่ไหม
แสดงว่าพี่ดูคลิปผมมาเยอะแล้วนะ
ใช่ใช่
ถ้าพี่ตอบได้แม่นขนาดนี้แสดงว่าต้องดูไม่ต่ำกว่า10คลิป เรามาดูวิธีการออกแบบทรงเสยทุยกลางนะง่ายๆนะครับ ปกติของเดิมลูกค้าเนี่ยคือเขา โครงเขาเนี่ยก็คือทรงเสยมันแหละหรือว่าทรงทวิกกี้นะแต่ว่ามันไม่เป็นทรงแล้ว นะครับ ผมตรวจดูเนื้อผมอะผมพี่เขาบางนะ บางนะบริเวณนี้บางหมดเลย นะครับแล้วก็ปกหูนะครับ ไม่มีทรง แต่นะครับในความ โชคร้ายก็จะมีความโชคดีอยู่ในตัวเขานะคือ ลูกค้ามีกะโหลกศีรษะที่ทุยนะครับมาจากบ้านเลย หายากมากเลยที่คน
เราทำนั้นนะ
เดี๋ยว กะโหลกศีรษะของลูกค้าเนี่ย เขามีความทุยมาจากบ้านนะครับช่างใหญ่ก็มองเป็นโอกาสนะครับโอกาสทองเลยว่า ตัดผมครั้งนี้นะครับ ตัดผมครั้งนี้รอด นะ ตัดยังไงก็ทุยนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ย เป็นคนสมัยเก่านะที่หัวทุยเนี่ยผมก็แปลกมากเลยปกติจะหัวจะศีรษะแบนกันเยอะนะ คนสมัยเก่านะคนที่จะสมัย เก่าหัวทุยเนี่ยหายากนะครับก็ฉีดน้ำหมด นะครับผมแห้งไวมากเลยเนี่ยพอโดนแอร์เป่า5 นาที10 นาที แห้งแล้ว ฉีดน้ำนะ ความยาวด้านข้างนี่ผมจะเปิดหูสักครึ่งนี้ได้ไหมพี่ ดีไหม
เอาเลยแล้วแต่
โอเคโอเค
ออกแบบมา
ออกแบบมานะครับ ข้างหน้านี้ผมจะเอายาวประมาณสัก ต่ำกว่าคิ้วสักเซนหนึ่งโอเคไหม
ค่ะ
โอเคนะครับลูกค้าไม่สะดวกเห็นหน้านะเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดแบบ fast cut นะครับตัดแบบเร็วๆเลยนะครับ ผมจะ เผื่อความยาวไว้ประมาณ4 นิ้วนะ วัดเลย4 นิ้วแล้วตัดครับ4 นิ้วนะครับถ้าตัดซิกแซกไม่ได้ก็ต้องตัดตรงช่วยนะ บางทีมันมองไม่หมด มันหวีออกมาไม่หมดตัด นะครับซิกแซกไม่ต้องลึกนะครับซิกแซก ไปปลายนิดเดียวนะเทคนิคก็คือ ถ้าเราไปซิกแซกลึกอ่ะผมพี่ก็จะยิ่งบางนะ เห็นไหมผมซิกแซกไปนิดนึงภาษาอังกฤษเรียกว่า point cutting โน้มไปข้างหน้าเลยนะครับ ช่อที่4นะครับต้องมีความยาว5นิ้วนะเพื่อจะทิ้งโค้งนะครับทุยไปถึงนครนายกนะ ไปถึงนู่นโรงเรียนในร้อยจปร
อืม
นะครับ เห็นไหมแล้วก็แสกกลางนะ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ตัดเลย มาประมาณเท่าไหร่4นิ้ว โน้มไปข้างหน้านะครับโน้มไปข้างหน้า โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด เราหวีกรีดมาก็ได้ ของพี่จะเอาทุยกี่เดือนครับพี่ ต้องการคนทุยกี่เดือน
ปีหนึ่งค่ะ
โอ้ยเยอะไป
อ๋อ
3 เดือนก็พอแล้ว
โอเคเจอกัน
เนี่ย ถ้าปีหนึ่งอ่ะ ช่างใหญ่อดตายพอดี ช่างก็อดตายกันหมด
อืม
นะก็ตัดผมกัน 2-3 เดือนตัดทีนะอย่าตัด
มันมายากไง
นานๆทีตัดมันรก
มันไม่ค่อยมีเวลา
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวจ้างผมไปตัดที่บ้านก็ได้15,000เองพี่
<laughs>
มาพี่นั่งกินกาแฟไขว่ห้างกระดิกขาไว้เดี๋ยวผมไปให้บริการให้
อืม อืมเออ
เดี๋ยวผมจะย้ายไปร้านไปอยู่นั่นเลยวันหนึ่ง ดีไหม
15,000นี่คุ้มเลยนะเนี่ยอืม
เอ้ามันทำไมไม่คุ้มนะได้ช่างใหญ่
อืมอืม
ตัดผมให้ถึงบ้านเลยจะให้ตัดตรงไหนก็ได้
ใช่ไหม
ที่มีแสงสว่างเพียงพอ
อืม
ช่างใหญ่ขอแสงสว่างเพียงพอก็พอ นะ หมุน butterfly cutting นะแล้วก็ ตัดกลับนะ แถวที่1แถวที่2นะ แถวที่3นะ แถวที่4นะ แถวที่5นะ ตัดไปเลย ให้ลูกค้าก้มหัวลงนิดนึง ลากไซนี่เอาแบบให้เหลือสัก2 เซนพอไหมพี่หรือเหลือเซนนึง หรือจะสั้นไปเลย ถ้าสั้นไปเลยก็ ไล่สั้นไล่บางๆแนบๆคอไปเลยพี่
อืม
พี่ได้แบบไหน
อ่า สั้นไปเลยมันสั้นเยอะมากไหม
พุ่ง ก็ไล่สั้นไปเลยพี่เนี่ยเอาปัตเตอร์เลียนไถเลยแต่มันจะเหลือประมาณ12
อืม
มิลลิเมตรพี่
อืมค่ะ
สบายคอไปเลยพี่4 เดือน
อ่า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 
ยุยุหน่อยยุหน่อย
เยอะเยอะ
ยุยุหน่อยเขาเป็นคนชอบยุ
แล้วแต่เลยเพราะว่า ช่างจะดูเหมาะสมไง
ผมเป็นคนชอบยุผมคนตัดผมสั้นพี่มันสบายหัวดี
เหรอคะเออเออ จะลองดูไง
ครับพี่ ไม่ลองผมเอาจริงนะพี่
<laughs>
<laughs> นะครับทีนี้ ด้านหลังมาผมยกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ตัด มา ยกขึ้นมาเลย90 องศานะ ตัดแนวขวางอะ ท้ายทอยนะไม่ต้องซอยเลยเดี๋ยวเราจะ ไล่สั้นทิ้งเลย นะครับ ข้างหน้า ต่ำกว่าคิ้วประมาณสักเซนหนึ่งนะ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะเพราะฉะนั้น พวกเธอก็ไปเดาเอาถ้ามีอะไรก็โน้มผมมา45 องศานะ แล้วก็ตัดแค่นั้นเลยอ่ะมีอะไรหรอก ความยาวแล้วแต่ลูกค้าสั่งแล้วก็ตกลงกันนะครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างกรีดลงมาเนี่ย แอบดูด้วยว่าเขาหูกลางไหม ถ้าเขาหูกลางห้ามตัดเปิดหูนะ แต่ช่างใหญ่อะมองว่าหูลูกค้าไม่ได้กลางนะ แต่ช่างใหญ่วางแผนว่าจะตัดให้ประมาณความยาวประมาณ กลางใบหู นั่นแหละแล้วก็ตัด ก็กรีด ก้มลงนิดนึงนะครับ ยกขึ้น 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 ตัด เราไล่ด้วยกรรไกรขึ้นไปก่อน ไล่90 องศาเลยตั้งแต่ชั้นที่1ยันชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่3ยกขึ้นไป ไล่ขึ้นไป แล้วก็ ยกชั้นที่3ขึ้น90 องศาแล้วตัด ผมตัดฉลับเฉียงๆนะ ถ้าตัดตรงๆไปมันจะผมมันจะบางมันจะเข้าลึกไป ปรับองศาของกรรไกร หวีลงมาเลยนะ ชั้นที่3ตัด ทรงเสยกับทรงทวิกกี้มันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ ถ้าเราไว้หาง ลากไซอ่ะ 3-4 นิ้วมันก็จะเป็นลากไอ้ทรงทวิกกี้ แต่ถ้าขยับขึ้นมาครับให้เหลืออยู่ประมาณสักนิ้ว2 นิ้วหรือว่าเซนหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรทรงเสย นะ กรีด ถามว่ายากไหมนะครับทรงนี้นะครับ ถ้าตัดไม่เป็นมันก็ยาก ถ้าตัดเป็นมันก็ง่าย แต่ระวังนะครับเพราะว่า เนื้อผมเขาบาง ต้องท่องไว้ว่ามันบาง เอาหวียกขึ้นแล้วตัด ตัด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  พอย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  พอยพอยพอย ยกขึ้น แล้วก็เอาหวี ทำไกลแทงแล้วยกขึ้นไป ค่อยๆไล่ขึ้นไปนะ แล้วก็พอยพอยพอย จอนก็เก็บให้หมดนะท้ายทอยเนี่ย เดี๋ยวเราไถทิ้งเลย ช่างใหญ่ใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับ clipper ใส่สวมรองฟันเบอร์4นะ ไถขึ้นไปเลยเนี่ย ผมได้ตกลงกับลูกค้าแล้วนะถึงกล้าไถนะครับยังไง นะครับต้องคุยนะไม่คุยไม่ได้ ถ้าต้องการ สั้นๆเนี่ยเราก็จัดเลย ถ้าลองฟันเบอร์3มันจะสั้นเกินไปนะ ไถสไลด์สไลด์เผยๆขึ้นไปนะ ไถประมาณนี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บท้ายทอยพวกผมดูเขาย้อนนะย้อนมั่วซั่วมากเลยเนี่ย มันย้อนชี้ไปดูนะมีนบุรีด้านขวานะ
อืม อืม
แล้วก็บางช่อก็ชี้ไปนู่นนะนครนายก
อืม อืม
โอ้ แล้วก็
หัวผมมันไม่ได้ไปทางเดียวกันหรอก
มันมั่วซั่วพี่มันชี้หมายความว่าท้ายทอยนะพวกผมมันย้อนอ่ะ
อืม
มันเป็นธรรมชาติของพี่อ่ะ
อืม
มันแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันพี่
อืมอืมอืม
แล้วก็เอาหวีดันขึ้นแล้วตัดทิ้ง ตรงนี้ลูกค้าจะรู้สึกสบายคอมากเลย เพราะมันโล่งๆมันได้มีคนมาทำความสะอาดคอให้ นะทำนะทำ ความเดือดแล้วจิกลากลง
อืม
เห็นไหม หวีลงไถ ไถเนี่ย ไถ แล้วก็ นะครับในส่วนของ ท้ายทอยนะครับ นี่เราก็ เอาฟันปลาสไลด์ขึ้นนิดนึง แล้วก็สับตรงท้ายทอยให้มันบางนิดนึง นะสับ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  สับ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  แล้วหน้ากากออกพี่
เฮ้ย ไม่ได้ถ่ายแล้วใช่ไหม
ยังพี่ยัง หลับตาไว้ ทีนี้เราก็ หวีผมลงมานะครับหวีลงมา หวีลงมา เห็นผมมันเหลือไหมเนี่ยที่มันเหลือจากการตัดเพราะว่าหน้ากากดึงขึ้นไปนะ เราก็ให้ลูกค้าถอดหน้ากากแล้วเราก็ค่อยๆเล็ม เล็มส่วนที่เกินออกนะ คือเป้าหมายก็ยังปิดหูครึ่งนึงนะครับ เราตัดลงมาเลย ตัดลงมาเลย เฉียงลงมาเลย แล้วก็พอย ให้มันซอฟต์ให้มันนุ่มหน่อย จอนเนี่ยเขามีผมขาวใช่ไหมแล้วก็ลด ผมดีดผม ขาวลงไปนิดนึง ให้มันเหลือผมดำหน่อย ครับ ด้านข้างก็คีบมาเลยตัดพอย แล้วก็ คีบปะ45 องศาแล้วพอย ก็หวีลงมานะครับหวีลงมา หวีลงมาแล้วก็ เอากรรไกร ช้อนแล้วก็พอย ท่องไว้เลยกลางใบหูกลางใบหู ปกหูครึ่งนึง แล้วก็ตัด ตรงๆช่วยด้วย ลดเนื้อผมบริเวณจร ออกนะ ประมาณนี้ก็พอ พอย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  พอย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  ดูมันหนาใช่ไหมแล้วก็หาม scissor ออกนิดนึง เอานิ้วโป้งดันหูลูกค้าหนีกรรไกร หลบไม่งั้นแล้วหูหายอีก back scissor นิดนึง เบาๆข้างคีบมา คีบมาแล้วตัด ทรงนี้อยู่ได้3 เดือนขั้นต่ำนะ บางคนอยู่ได้5-6 เดือนนะ ก็คือไม่ตัดเลยไง หลังจากตัดแล้วไม่ตัดเลยอย่างเงี้ย ด้านหลังพี่ ใส่แว่นก่อน เห็นท้ายทอยไหม
อืม
ท้ายทอยที่สั้น
อืม
บวกกับด้านข้างที่แบบ ไม่สั้นมากปิดหูครึ่งหนึ่งพี่
อืม
ซ้ายขวานะ มันก็จะสบายพี่ ก็คือตื่นขึ้นมาเนี่ย พี่ได้ความทุยเลยนะครับแล้วก็
อันนี้มันโดเด
มันปิดหูไงพี่
อ๋อ
ถ้าอยู่จะคว้านถ้าจะคว้านไปเลยก็ได้ คว้านเลยไหม
ไม่ความ
ไม่คว้าน
แสดงว่าหูมันกลาง
ไม่พี่ต้องตัดแนะนำให้ตัดหูทิ้งอ่ะ
อืม
โอเคไหม
ถ้าเราไม่คว้านมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ
ใช่
เนาะ
คือถ้าเราตัดถ้าเราไปปกหูเส้นหนึ่งมันก็ชี้เหมือนเดิม
อืมอืมอืมอ๋อ
ต้องเลือกเอาตกลงเราคว้านไหม
ไม่คว้าน
เอา แล้วสอซ้ายขวามันก็ประมาณนี้มันจะ ปิดคือถ้าเป็นคนผมหูกลางนะไม่แนะนำให้เปิดหูหรือว่าปิดหูครึ่งนึงนะคือแนะนำให้ปิดไปเลย
อืมอืมอืม อืม
ปิดเอาไว้ทัดไปเลยพี่
อืมอืม
ประมาณนี้รู้สึกสบายหัวไหม
ค่ะสบาย
โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้สอนแค่นี้แหละ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอยากจะตัดผมก็สำรองจองคิวเข้ามานะอย่าจู่โจมมานะครับเพราะช่างใหญ่ทำหลายอย่างมีสอนนักเรียนช่างด้วยนะครับ ก็มีสอนทุกวันเลยช่วงนี้นะครับสอนให้ เมียฝรั่งนะช่างนุชอุดรธานีนะครับแล้วก็ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทม หาไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะตัดผมก็สำรองจองคิวเข้ามา 062-548-3999 และ 081-985-6234 นะครับ ช่างใหญ่ตัดไม่แพงนะตัด1,000 เดียวเองนะครับ ก็ช่างอู้เขาตัด800นะครับจะตัดกับใครก็ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย พี่ต้องการอะไรพี่จะมาตัดผมกับช่างใหญ่
ฮะต้องการ
ต้องการอะไรบ้างเมื่อกี้เนี่ย
ต้องการเขาเรียกอะไรไม่ต้องใดแล้วก็สามารถที่จะปัดไปทางซ้ายทางขวาได้หมด
มาถูกที่แล้วพี่
อืม
แล้วตัดออกช่างใหญ่ออกแบบให้เนี่ยเปิดข้างครึ่งหนึ่งไว้จอนแล้วก็ ข้างหลังเนี่ยไถไล่สั้นๆเลยเนี่ยแล้วก็ทุย
อืม
กลางๆเนี่ย
ค่ะ
ชอบไหมพี่
ชอบชอบถูกใจ
ถูกใจไหม
ตรงโจทย์
ตรงโจทย์ใช่ไหม
อืม
ก็โชคดีที่ว่า ผมของลูกค้าเนี่ย มีความทุยมาจากบ้านเนี่ยพี่กะโหลกศีรษะเนี่ยทุยเหมือนฝรั่ง
อืม
คือพี่ตัดทรงอะไรก็สวย
อืม
คือผมเห็นกะโหลกศีรษะแล้วผมสบายใจว่าวันนี้รอดแล้วไม่ต้องเน้นไม่ต้องยกไม่ต้องใช้เทคนิคเยอะไง ถ้า ต้องการ หัวทุยต้องมีองค์ประกอบ3ส่วนนะพี่จะมีเรื่องของกะโหลกศีรษะมาที่1นะอันดับ1นะแล้วก็อันดับ2จะเป็นเรื่องของเนื้อผม
อืม
อันดับ3คือเรื่องของฝีมือการ cutting การตัดผมของช่าง นะครับการออกแบบดีไซน์ด้วยนะครับพี่ถ้า สามส่วนเนี้ยองค์ประกอบ3อย่างไม่มีนะครับ
อืม
มันก็ ไม่ได้ตามที่เราหวังนะครับแล้วก็ เห็นบอกว่าพี่ไปตัดผมที่ไหนมาแล้วไม่ต้องบอกชื่อร้านนะแล้วเขาใช้อะไรตัดพี่
ใช้ใบมีดอะค่ะซอย
แล้วเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์
ผลก็คือมันเหมือนมันปลิวง่ายอะค่ะ
เขาเรียกว่ามันไม่มีน้ำหนัก
มันไม่มีน้ำหนักแล้ว
ครับถ้าใบมีดไม่คมไหมู
มันชี้ฟ
ครับ แล้วก็อะไรอีกครับ
ก็นั่นแหละค่ะปัญหาที่อืม
ปัญหา แล้ววันนี้เห็นช่างใหญ่ใช้กรรไกรตัดผมด้ามเดียวเป็นยังรู้สึกยังไงบ้าง
อืมอืมอืม ก
รู้สึกมีน้ำหนักดีไหม
็ น่า ค่ะใช่ใช่
แล้วก็เห็นเทคนิคช่างใหญ่ไหมที่ช่างใหญ่ตัด point cutting แบบไม่ลึกอ่ะ
อืม
เพิ่มความหนานะครับให้ เนื้อผมลูกค้าด้วย
อืม
นะครับก็ ลูกค้าก็ เชื่อช่างใหญ่ช่างใหญ่ก็ออกแบบให้โดยใช้ช่างใหญ่ใช้ฟันรองเบอร์4นะความยาว กำหนดไว้ประมาณไม่เกิน12มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เปิดหูครึ่งหนึ่งนะครับทีแรกลูกค้าบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันทำไมมันชี้อะนะครับ ช่างใหญ่บอกว่า ถ้าเราไม่อยากให้ชี้ก็ตัดคว้านหูไปเลยนะครับข้อที่1นะ ทางเลือกที่1ทางเลือกที่2คือปิดหูไปเลย นะครับห้ามคว้านหูหรือห้ามเปิดหูครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาปล่อยไว้นี่แหละปล่อยเดี๋ยวมันก็ยาวนะครับประมาณเดือนหนึ่งก็ยาวลงมาเซนหนึ่งนะพี่2เดือนก็2เซน3เดือนก็แทบจะปิดหูอยู่แล้วพี่
อืมอืม
นะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียส ทีนี้ ส่วนข้างหน้าเนี่ยลูกค้าบอกว่าอยากจะให้มีการโยกซ้ายโยกขวานะได้เนี่ยก็สบายทั้งใหญ่ตัดความยาวต่ำกว่าคิ้วประมาณสักเซนหนึ่งนะอันนี้ผมไม่ได้ใดนะคือตื่นขึ้นมาได้ความทุยเลย ชอบไหมพี่ตื่นขึ้นมาได้ความทุยเลย
เย่
เหมือนสักคิ้วสามมิติอะพี่ตื่นขึ้นมาแล้วได้คิ้วเลย
อืม
<laughs> นะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะทุยสวยๆนะครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน
พี่ต้องการอะไรพี่
งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุก
จะมาตัดผมกับช่างใหญ่
ต้องการ
ต้องการอะไรบ้างพี่
เธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา
ต้องการเขาเรียกอะไรไม่ต้องไดร์แล้วก็สามารถที่จะปัดไปทางซ้ายทางขวา
เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอน
ได้หมด
มาถึงที่แล้วพี่
ตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี
แล้วตัดเอาช่างใหญ่ออกแบบให้เนี่ย
โอ้
เปิดข้าง
รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง
ครึ่งหนึ่งไว้จอนแล้วก็ ข้างหลังเนี่ยไถไล่สั้นๆเลยแล้วก็ทุยตอนกลางเนี่ย
ค่ะ
ชอบไหมพี่
มือของเขา
ชอบชอบถูกใจ
ไว้มา
ถูกใจ
ตรงโจทย์
เข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงดูจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเงินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อน
ตรงโจทย์ใช่ไหม ก็โชคดีที่ว่า ผมของลูกค้าเนี่ย มีความทุยมาจากบ้านพี่กะโหลกศีรษะทุยเหมือนฝรั่ง คือพี่ตัดตรงไงก็สวย คือผมเห็นกะโหลกศีรษะแล้วผมสบายใจว่าวันนี้รอดแล้ว ไม่ต้องเน้นไม่ต้องยกไม่ต้องใช้เทคนิคเยอะเลย
มาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก
ถ้า
เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี
ต้องการ หัวทุยต้องมีองค์ประกอบ3 ส่วนนะที่จะมีเรื่องของกะโหลกศีรษะ มาที่1 นะอันดับ1 แล้วก็อันดับ 2 จะเป็นเรื่องของเนื้อผม อันดับ 3คือเรื่องของฝีมือของการ
โอ้
cutting การทำผมของช่าง
รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง
การออกแบบดีไซน์ด้วยนะครับ ถ้า สามส่วนเนี้ยองค์ประกอบ3อย่างไม่มีนะครับ มันก็ ไม่ได้ตามที่เราหวังนะครับแล้วก็ เห็นบอกว่าพี่ไปตัดผมที่ไหนมาแล้วไม่ต้องบอกชื่อร้านนะแล้วเขาใช้อะไรตัดพี่
ใช้ใบมีดอะค่ะซอย
แล้วเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์
ผลก็คือมันเหมือนมันปลิวง่ายอะค่ะ
ถึงจะดังเขาก็ยังติดดิน
เขาเรียกว่ามันไม่มีน้ำหนัก
ยืนนับเงินแบบถึงนาที
มันไม่มีน้ำหนักแล้วมัน
เปิดรับลูกค้า
ถ้าใบมีดไม่คม
ชี้ฟ
ไม่หยุดูไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก
ครับ แล้วก็อะไรอีกครับ
ก็นั่นแหละค่ะปัญหาที่
เขาเป็นยูทูบเบอร์
ปัญหา แล้ว
อืม
คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผม
วันนี้เห็นช่างใหญ่ใช้กรรไกรตัดผมด้ามเดียวรู้สึกยังไงบ้าง
ก
สอน
รู้
็
สไตล์ทุกปี
สึกมี
ใช้ได้
ดี
น้ำหนักดีไหม
ค่ะ
โอ้
แล้วก็เห็นเทคนิคช่างใหญ่ไหมที่
ใช่
รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง
ช่างใหญ่ตัด cutting แบบไม่ลึก เพิ่มความหนา ให้เนื้อผมลูกค้าด้วย นะครับก็ ลูกค้าก็ เชื่อช่างใหญ่ช่างใหญ่ก็ออกแบบให้โดยใช้ช่างใหญ่ใช้ฟันรองเบอร์4นะความยาว กำหนดไว้ประมาณไม่เกิน12มิลลิเมตรนะครับแล้วก็เปิดหูครึ่งหนึ่งนะครับทีแรกลูกค้าบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันทำไมมันชี้อะนะครับ ช่างใหญ่บอกว่า ถ้าเราไม่อยากให้ชี้ก็ตัดคว้านหูไปเลยนะครับข้อที่1นะ ทางเลือกที่1ทางเลือกที่2คือปิดหูไปเลย นะครับห้ามคว้านหูหรือห้ามเปิดหูครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาปล่อยไว้นี่แหละปล่อยเดี๋ยวมันก็ยาวนะครับประมาณเดือนหนึ่งก็ยาวลงมาเซนหนึ่งนะพี่2 เดือนก็2 เซน3 เดือนก็แทบจะปิดหูอยู่แล้วพี่
อืมอืม
นะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียส ทีนี้ ส่วนข้างหน้าเนี่ยลูกค้าบอกว่าอยากจะให้มีการโยกซ้ายโยกขวานะได้เนี่ยก็สบายช่างใหญ่ตัดความยาวต่ำกว่าคิ้วประมาณทักเซนหนึ่งนะอันนี้ผมไม่ได้ไดนะคือตื่นขึ้นมาได้ความทุยเลย ชอบไหมพี่ตื่นขึ้นมาได้ความทุยเลย
ดี
เหมือนสักคิ้วสามมิติอะพี่ตื่นขึ้นมาแล้วได้คิ้วเลย
อืม
<laughs> นะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะทุยสวยๆนะครับ